งบ หนึ่งหมื่น บาท วางดาวน์รุ่นไหนได้บ้าง ไหนมีรุ่นไหนเข้ารอบบ้างไปดูกันจ้า อันนี้จะเป็นเครื่องมือสองนะคะทุกคนเราจะมาบอก
อัน
rate ราคาของเครื่องมือสองนะ มาจ้ะ เริ่มกันที่ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกวางดาวจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท ผ่อนนานสูงสุด หก เดือนจะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยจ้า นี่เลยตัวนี้สุขภาพแบตจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังใช้งานได้ปกตินะ กล้องเกิ้งอะไรก็คือแบบมี โฟร์ เค คลิปสวยภาพสวยคมชัดจ้า ต่อไปนะคะก็จะเป็นรุ่น iPhone สิบเอ็ด ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกวางดาวก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผ่อน หก เดือนจะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สุขภาพแบตก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยเด้อเครื่องนี้ แล้วก็ตัว iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกวางดาวจะอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท ผ่อนนานสูงสุด หก เดือนอยู่ที่เดือนละ สองพันหกร้อย บาท สุขภาพแบตนะคะก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จ้า อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น iPhone สิบสอง นะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกวางดาวจะอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ผ่อน หก เดือนอยู่ที่เดือนละ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท รุ่นต่อไปนะคะ เพิ่มเงินมานิดๆหน่อยๆก็จะได้ iPhone สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกวางดาวจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทนะทุกคน แล้วก็ผ่อน หก เดือนก็จะอยู่ที่เดือนละ สองพันเก้าร้อยสามสิบ บาทเด้อสำหรับใครที่ฟังไม่ทันฟังแอดมินไม่ออกก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ